กรี๊ดอเล็ก เรนเดลขอแฟนสาวแต่งงานแล้วจ้า สิ้นสุดการรอคอยแล้วล่าสุดนักแสดงหนุ่มอเล็ก เรนเดลได้ขอแฟนสาวนอกวงการแต่งงานพร้อมสวมแหวนเพชรท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก โดยหนุ่มอาเล็กได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าเป็นวันที่เราจะจดจำไปตลอด ท่ามกลางคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ค่ะสำหรับอเล็ก เรนเดลนะคะ นานๆเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเขาผ่านทางโซเชียลสักครั้งนะคะ โดยในวันนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยภาพพร้อมกับแฟนสาวนะคะ ที่สวมแหวนหมั้นโดยเจ้าตัวก็ได้เผยว่าได้ขอแฟนสาวนอกวงการแต่งงานแล้ว ท่ามกลางบรรยากาศที่สุดโรแมนติก และเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างแสดงความยินดีกันอย่างมากมายนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะสำหรับอาเล็ก เรนเดลกับแฟนสาวนอกวงการเราไปชมภาพของพวกเขากันเลยค่ะ